สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะพี่ JISOO มาใน VLIVE ด้วยนะคะทุกคนก็ถือได้ว่ามาพูดคุยนะคะ กับเหล่า Blink คือเห็นแฟนๆแปลให้ฟังกันว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของเดือน พี่เขาก็เลยมาไลฟ์ทักทายแฟนๆซะหน่อยนะคะ แถมดูเหมือนว่าเร็วๆนี้จะมีเซอร์ไพรส์เรื่องงานอะไรยังไงด้วยนะ ยังมีบอกด้วยนะคะว่าถึงแม้ว่าทุกคนจะสงสัยว่าพี่ไปทำอะไรมาเนี่ย แต่ตอนนี้มันยังไม่สามารถพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์แต่บอกเลยว่า it's coming soon เร็วๆนี้แฟนๆทุกคนจะได้รู้กันอย่างแน่นอนค่ะ มีคนถามว่าทำไมวันนี้เมคอัพของพี่ซูดูต่างไปจากเดิม ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ได้ถามกลับว่าแล้วสไตล์ไหนดีกว่ากันคะ ซึ่งแฟนๆก็บอกว่าดีทั้งคู่เลย พี่ซูก็เลยรีบตบมุกตอบกลับไปว่า ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุด อ่า แล้วก็พี่ซูก็ได้บอกอีกด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยดูซีรีส์เรื่อง Mine อยู่กับน้องลิซ่าด้วย แล้วก็ตัวน้องลิซ่าเนี่ยบอกว่าภาษาเกาหลีแม้ว่าจะยากหน่อย แต่ว่าละครเรื่องนี้ก็สนุกดี เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีละครเรื่องไหนที่น้องลิซ่าไม่ดูนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลให้น้องลิซ่าพัฒนาภาษาเกาหลีได้เร็วมาก แถมยังพูดเหมือนเจ้าของภาษาเป๊ะๆจนหลังๆไปออกรายการวาไรตี้ต่างๆเนี่ย ผู้ดำเนินรายการก็จะชื่นชมน้องอยู่เสมอนั่นเองค่ะอะยังไงเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดมินเอามาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วงนี้ว่างๆสงสัยแอดว่าแอดต้องไปดูซีรีส์เรื่อง Mine บ้างแล้วแหละ เห็นหลายคนบอกว่าสนุกมากเลยนะคะ เนื้อเรื่องเข้มข้น ส่วนใครเนี่ยได้ดูมาบ้างแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยบอกแอดมินได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะอะยังไงก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย